สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาอยู่กับ Minimai แล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนใหม่จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ราชบุรีกันค่ะ และตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ Alpaca Hill ทุกคน เป็นสวนสัตว์ที่แบบเข้ามาอยู่แบบลึกค่อนข้างลึกแต่ว่า มันจึ้งมาก เดี๋ยวใหม่จะพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรให้เราดูบ้างค่ะ
ที่ Alpaca Hill นะคะ เขามีสัตว์ค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคนใหม่นะคะ ก็มาเจอกับน้องแพะก่อนเลย คือเป็นกันเองแบบสุดๆเลยค่ะทุกคน แต่ก็จะมีน้องพนักงานนะคะ ดูแลความเรียบร้อยให้เราอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เราสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็เล่นกับน้องเขาแบบอย่างนี้ได้เลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> เรามีความสามารถนะเนี่ย เราสามารถอุ้มตุ้งแพะได้ เย้ นี่
นางมองกล้องไหน
ไปกันต่อเลยนะคะ ใหม่ก็มาเจอกับนี่เลยค่ะ นกกระจอกเทศทุกคน เอาจริงๆแล้วนกกระจอกเทศเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะดุเลยนะคะ ใหม่ก็มีความกลัวนิดๆค่ะ แต่บอกเลยว่าที่นี่คือเชื่องมากทุกคน เราสามารถยืนให้อาหารแบบใกล้ๆแบบนี้ได้เลยค่ะ น้องพนักงานนะคะ เขาจะบอกว่าน้องไม่กัดค่ะ น้องโฟกัสแค่อาหารแค่นั้น แล้วก็คือเป็นจริงทุกคนนะ เดี๋ยวใหม่ให้ดูนะคะว่าน้องอยู่ใกล้ใหม่แค่ไหนค่ะ
ไม่เคยอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยอ่ะ จริงๆด้วยเหรอ โอเคโอเค เฮ้ยน้องขึ้นมาแล้ว
ที่ใหม่สังเกตใน Alpaca Hill นะคะ คือเขาจะปล่อยสัตว์ให้อยู่แบบธรรมชาติค่ะทุกคน แล้วก็ไม่มีกรงแบบเล็กๆให้เขาอยู่แบบนี้นะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเขาจะไม่หวาดระแวงเราค่ะ ก็จะเป็นมิตรกับเราแบบสุดๆไปเลยนะคะ ก็จะสามารถที่จะอยู่ใกล้ๆน้องแบบนี้ได้เลยค่ะ และที่นี่นะคะ จุดที่ไคลแม็กซ์ก็คือเขามีตัวอัลปาก้าค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เหลือแค่1ตัวคือน้องคนนี้เลย จะบอกว่าน้องนะคะมีการต้อนรับที่ดีมากๆนะคะ เป็นมิตรแบบสุดๆไปเลยค่ะ
พลาดหน่อยได้ไหมคะ
เมินหน้าหนีไปแล้ว
ยิงเหรอ คุณอัลปาก้า
ได้การต้อนรับกันแบบกันเองสุดๆเลยค่ะ มาเกาะที่หัวบ้าง เกาะที่ไหล่ เกาะที่แขนกันบ้างนะคะ น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ที่ Alpaca Hill นะคะ เขามีสัตว์ที่หลากหลายจริงๆค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ใหม่บอกเลยว่าถ้าพาน้องๆเด็กๆนะคะ ไปที่สวนสัตว์ที่นี่เนี่ยจะต้องฟินแน่นอนค่ะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ จะได้อยู่แบบใกล้ชิดกับสัตว์เหล่านี้เลยนะคะ ทุกคน ทุกตัวคือเชื่องมากๆ แล้วก็มีพี่ๆพนักงานนะคะ ดูแลแบบใกล้ชิดจริงๆค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าใครนะคะมีแผนจะไปเที่ยวที่ราชบุรีนะคะ ใหม่แนะนำเลยค่ะ ว่าที่ Alpaca Hill นี่คือสุดยอดเลย แนะนำจริงๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปกันดูนะคะ
นี่นะคะ เราแวะมาเอาของที่ระลึกแล้วค่ะ เราได้เป็นอะไรคะ เดูดู อันนี้คือขนน้องอัลปาก้า
ขนน้องอัปปาก้า
เขาบอกว่ามันช่วยทำเรื่องอะไรนะ
บอกว่าอะไรนะชาว อะไรนะเขาบอกว่าเป็นเครื่องรางนำโชค
เป็นขนน้อยอย่างนี้ โอเค เสร็จภารกิจที่นี่แล้ว สนุกมากทุกคนจะบอกว่า เป็นภารกิจใช่
ดูแบบระดับชาติมากเวอร์
จะบอกว่าสัตว์ที่นี่น่ารักมากทุกคนคือแบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่กัดไม่อะไรเลย
ก้าวร้าว
ไม่ก้าวร้าว แล้วก็ถ่ายรูปแบบใกล้ชิด ดีเวอร์ ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาได้นะคะ Alpaca Hill นะทุกคนเสียค่าเข้า ก็จะมีราคาตั้งแต่ 290 590อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ไปดูกิจกรรมเอาเองนะคะ ไปเลย
พอตกตอนเย็นนะคะ ใหม่ก็จะพาทุกคนมาที่อุทยานเขาหินงูกันค่ะ ซึ่งวันนี้คือใหม่เจอแจ็คพอตเลยนะทุกคน เพราะว่าเขามีการโชว์นกแก้วมาคอค่ะทุกคน เป็นชมรมของคนที่รักนกนั่นเองนะคะ เขาก็จะพามารวมตัวกันแล้วก็บินโชว์แบบนี้เลยค่ะ คือสนุกและตื่นเต้นมากๆใหม่ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าถ้าใครจะมาที่อุทยานเขาหินงูที่นี่นะคะ ใหม่แนะนำว่าให้มาตอนช่วงที่ใกล้พระอาทิตย์ตกดินค่ะทุกคน คือได้ feel บรรยากาศที่ดีมากๆ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะ ใครนะคะจะมานั่ง feel แบบว่าปิกนิกกัน หรือว่าแค่มานั่งชิลๆนะคะ ก็ได้ feel มากๆค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีมาก และที่สำคัญนะคะ ใหม่จะบอกว่าสถานที่แห่งนี้คือมีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวใหม่นะคะ ก็จะเอารูปมาอวดทุกๆคนกันนะคะ ว่าได้รูปออกมาเป็น feel ประมาณไหนค่ะ มาถึงเช้าวันที่ 2 กันแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ใหม่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขากำลังโด่งดังอยู่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันค่ะ
ยองค่ะ เรามาถึงที่ตลาดโอ๊ะป่อยแล้วเมียว นี่อันนี้นะคะคือของที่ทำบุญ เดี๋ยวรอจะตักบาตรกันนะคะ
แน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะคะ ตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยกำลังดังอยู่ในโซเชียลมีเดียมากๆเลยค่ะทุกคน และใหม่ก็มาถึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศคือดีมากๆทุกคนเราอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แล้วก็ข้างในตลาดโอ๊ะป่อยนะคะเขาจะมีสินค้าของชาวบ้านที่นี่ค่ะทุกคน และแม่ค้าคือน่ารักมาก ที่ใหม่ชอบนะคะ คือเขาอะใช้วัสดุจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน คือไม่มีพลาสติกต่างๆในการมาใช้ในนี้เลยนะ คือชอบมากๆทุกคนนะคะก็จะใช้เป็นกระดาษหรือว่าใช้ใบตองในการมาห่ออาหารให้เรากินค่ะใหม่อินมากๆเลยอ่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เขาทำสดใหม่แบบให้เราเห็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูรอบๆกันว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะคะ Signature ของที่นี่นะคะ นั่นก็คือกาแฟค่ะทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ยเขามีเป็นกาแฟ drip นะคะ สายกาแฟเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ บอกเลยว่าเด็ดมากๆค่ะ
นะคะ จะไปใส่บาตรกันค่ะ ไปใส่บาตรที่แพกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะมาใส่บาตรกันแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเขานะคะก็จะมีคนเนี่ยมาประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้นะคะ พระมาถึงแล้วหรือว่าเรานะคะก็สามารถที่จะมานั่งรอพระนะคะ ได้บริเวณริมน้ำแบบนี้เลยค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศคือดีมากแล้วก็สงบมากๆเลยค่ะทุกคน เด็กๆที่นี่คือน่ารักมากทุกคนเขามาปะแป้งที่เป็นรูปๆให้แบบฟรีด้วยนะ โดยที่ไม่คิดตังค์ด้วย ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ถ้าใครนะคะชอบเป็นแนวตลาดย้อนยุค หรือว่าชอบแนวตลาดที่อยู่ติดกับธรรมชาตินะคะใหม่แนะนำเลยค่ะว่าให้มาที่ตลาดโอ๊ะป่อยราชบุรีค่ะ รับรองเลยว่าเพื่อนๆจะต้องติดใจเหมือนใหม่แบบแน่นอนเลยค่ะ ใครนะคะที่เป็นสายเท่ๆคูลๆเนี่ยจะต้องชอบที่นี่แน่นอนค่ะทุกคนนี่นะคะนั่นก็คือแกรนด์แคนยอนที่ราชบุรีค่ะทุกคนจะบอกว่าได้ feel แบบเท่มากๆนะคะ คือถ่ายรูปมุมไหนเนี่ยก็ออกมาสวยด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวใหม่ก็จะมาอวดรูปให้ดูกันนะคะ ว่าออกมาประมาณไหนค่ะ ทริปไหนนะคะใหม่ก็ไม่พลาดคาเฟ่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะใหม่จะพาทุกคนมาที่ร้านกระท่อมราชบุรีค่ะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศคือดีอีกแล้ว แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ
ล่าท้าแดดมาก คาเฟ่คือกว้างมากทุกคน เนี่ย มุมถ่ายรูปเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในในคาเฟ่กันนะคะ
ตอนแรกนะคะได้ยินแค่ชื่อคิดว่าร้านจะไม่ได้ใหญ่โตมากทุกคน แต่ปรากฏมาถึงคือร้านใหญ่โตมาก แล้วก็เค้กคือเยอะมากๆทุกคน เดี๋ยวใหม่นะคะก็จะพาไปชิมเค้กแล้วก็น้ำกันค่ะ แล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของร้านกันนะคะ ว่าจะสวยและน่ารักแค่ไหนค่ะ เอาจริงๆนะทุกคนคือเป็นคาเฟ่ที่ใหญ่โตมากๆเลยอ่ะ คือถ่ายรูปได้หลายมุมมากๆนะคะ เดี๋ยวใหม่ก็จะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่ามีมุมไหนสวยๆบ้างค่ะ
มันเด้งไปเด้งมา ท้องฟ้าสวยมากแล้วนี่ ดูดิ ถ้าใครนะคะมาราชบุรีแล้วไม่รู้จะไปที่คาเฟ่ไหนนะคะใหม่แนะนำเลยค่ะที่ร้านกระท่อมนี่คือดีมากๆทุกคนจะบอกว่าอาหารอร่อยขนมอร่อยแล้วก็น้ำอร่อยแถมบรรยากาศยังดีอีกด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวใหม่นะคะก็จะมีภาพมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะทิ้งท้ายไปที่ feel แบบว่าชิลๆที่ร้านกระท่อมนี่นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใหม่ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ